เชิญท่านวิรัตตามด้วยท่านวรสิทธิ์ เลียงประสิทธิ์ครับ
ขอบคุณท่านประธานที่รักและเคารพอย่างสูง ในสถานการณ์ขอภาพที่หนึ่งเลยนะครับในสถานการณ์ที่เชื้อไวรัสโคโรนา ระบาดอย่างหนักในขณะนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีควรเป็นตัวอย่างหลายท่านเขาไม่ใส่หน้ากากกันแล้วแต่ท่านนายกควรเป็นตัวอย่างเพื่อ นำสังคมนี้เดินฝ่าวิกฤตนี้ไป ท่านประธานครับขอภาพที่สองเลยครับ เมื่อวันที่8พฤศจิกายนผมเนี่ยเดินทางไประนอง ท่านประธาน เพื่อไปดูปัญหาประมง บนเครื่องเนี่ยบังคับให้ผมถอดหน้ากาก ทานอาหารแล้วนะครับท่านประธานคงเคยเจอเหมือนกับผม ขอภาพต่อไปเลยครับผมขอถุงก็ไม่ให้นี่ต้องมากองไว้อย่างนี้ท่านประธานต้องกองไว้อย่างนี้ไม่มีถุงให้นะอยากจะเอากลับไปประหยัดต้องเถอไปเองแบบนี้ท่านประธานน่าจะต้องเถอเหมือนผมเพราะผมเนี่ย แม้จะเกิดมาเนี่ยเป็นอาเซียก็ตามนะท่านประธานคุณพ่อเนี่ยมีเงินมีทองก็จริงแต่ว่าก็มาจากความลำบากต้องหาเงินมาลำบากก็สอนลูกนะต้องประหยัด ข้าวเม็ดหนึ่งก็ไม่ให้เหลือท่านประธานผมทานข้าวเม็ดหนึ่งก็ไม่เหลือต้องประหยัดแต่ว่าดูชาวบ้านเขาคนอื่นเขาทำยังไงท่านประธานเขาทิ้ง ที่เสียบไว้นี่ไม่ได้เอากลับนะทิ้งจ่ายเงินแล้วไปทิ้งบนเครื่องผมเชื่อว่าท่านประธานไม่ทำอย่างนี้แน่นอนต้องเหมือนผมเอากลับท่านประธานครับผมกลับมาสภาเนี่ยลงไปข้างล่างไปบอกเขาบอกว่า ต่อไปจะไม่ซื้ออาหารได้ไหมไม่ซื้ออาหาร บอกไม่ได้ ให้ไปบอกบนเครื่องเอาว่าถ้าไม่เอาอาหารก็บอกบนเครื่องว่าไม่เอา ท่านประธานครับทำอย่างนี้ได้อย่างไรโอ้โหเสียดายเงินสภาก็มีนิดหน่อยเท่านั้นเองท่านประธานครับ บริษัทเนี่ยไม่ขายแล้วก็ไม่ลดเงินบังคับให้ทานบนเครื่องท่านประธานเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในสถานการณ์นี้ขณะนี้เนี่ยการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ถ้าสายการบินที่ผมนั่งไปนี้แอร์เอเชียสายอื่นเป็นด้วยเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะครับถ้าจะบังคับให้สมาชิกสภาต้องซื้อตั๋วรวมค่าอาหาร ผมคิดว่าก็ไม่เป็นไร แต่ว่าผมขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีถอดหน้ากาก รวมทั้งท่านประธานสภาและท่านประธานทุกท่านด้วยรวมทั้งห้องนี้ด้วยเราควรจะถอดหน้ากากเหมือนกับชาวบ้านเขาขอบพระคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ ผม ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับท่านวิรัตนี่หารือโดนใจผมเลย นะครับเพราะขึ้น สายการบิน ทุกสายการบินนะครับก็บังคับให้ถอดหน้ากากเพื่อกินอาหารถ้าไม่กินก็ต้องหิ้วกลับบ้าน หาถุงใส่ก็ไม่มีอย่างที่ท่านว่าเนี่ย ก็ไม่รู้บังคับขายทำไมก็ไม่รู้เมื่อยังกินไม่ได้ไม่สะดวก ที่จริงเจ้าหน้าที่สภาผม ฝากด้วยแล้วกัน ไปประสานกับสายการบินที่ขายตั๋วอยู่ที่สภานี่ว่าอย่าบังคับขายอาหารด้วย ให้เราปฏิเสธ เขาก็คิดเงินไปแล้วไงเราก็เสียดายเงินสภาก็ต้องหิ้วกลับบ้านอย่างที่ท่านวิรัตว่า นะครับต้องขออภัยที่ต้องแทรกตรงนี้นะครับ